ผลงานจัดการกับภัยพิบัติระดับมังกร ผลงานสุดยิ่งใหญ่ แต่ทำไมอันดับของไซตามะขึ้นช้าขึ้นน้อยเหลือเกิน วันนี้เรามาพูดคุยกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวของไซตามะ บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องของวันพันแมน แต่อันดับฮีโร่ในปัจจุบันอยู่เพียงคลาส B ลำดับที่ เจ็ด เท่านั้น วันนี้เราไปพูดคุยถึงประเด็นนี้กันครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อน ในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเราไปเริ่มกันเลย หลังจากที่ไซตามะได้เข้าไปช่วยเหลือชีวิตของเด็กคนหนึ่งจากการโดนทำร้ายของปีศาจปู ก็ได้นึกถึงความใฝ่ฝันวัยเด็กของตัวเองนั่นคือการเป็นฮีโร่ และหลังจากนั้นไซตามะก็ฝึกฝนตัวเองเพื่อจะได้เป็นฮีโร่ มีงานอดิเรกเป็นฮีโร่ครับผม และในช่วงเวลาที่ไซตามะได้ช่วยเหลือเด็กคางตูดคนนั้นเอาไว้ ก็ทำให้สมาคมฮีโร่ได้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเจ้าเด็กคนนั้นเป็นหลานของผู้ก่อตั้งสมาคมฮีโร่นั่นเอง แต่ด้วยความเป็นตัวของไซตามะที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมาย เลยทำให้ไซตามะไม่รู้ว่ามีสมาคมฮีโร่เกิดขึ้น ตัวเองก็เลยเป็นฮีโร่อิสระ หรือเรียกว่ามีงานอดิเรกเป็นฮีโร่ เมื่อมีมนุษย์ประหลาดออกอาละวาดไซตามะก็จะเข้าไปจัดการตูมแล้วก็เดินจากไป และก็ถือว่าเป็นการทำภารกิจของตัวเองสำเร็จ แต่การช่วยเหลือผู้อื่นและการเป็นฮีโร่ของไซตามะที่มีผลงานมากมาย แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีใครรู้จักไซตามะเลย ไซตามะเนี่ยถึงกับบ่นกับตัวเองเลยทีเดียวครับ ว่าเขาได้ช่วยเหลือคนมากมาย แต่ไม่มีใครรู้จัก และด้วยเหตุนี้มันก็ไปเข้าหูลูกศิษย์อันดับหนึ่งของไซตามะซึ่งมีอยู่คนเดียวนั่นคือจีนอสไซตามะมีงานอดิเรกเป็นฮีโร่มานานถึง สาม ปี สาม ปีที่ผ่านมาสามารถจัดการกับมนุษย์ประหลาดมากมาย ถ้าจะนับถึงเรื่องผลงานน่าจะเยอะที่สุดในบรรดาฮีโร่ทั้งหมดทั้งมวล อย่างน้อยๆก็ต้องมีคนรู้จักตัวของไซตามะบ้าง แต่นี่อะไรกันไม่มีใครรู้จักเลย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไซตามะเป็นฮีโร่มาถึง สาม ปีทำไมเพิ่งมาคิดได้ว่าต้องให้คนรู้จัก เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่ไซตามะได้เจอกับโซนิกและโซนิกก็ถามว่าไซตามะเป็นใครฟะ คือไม่รู้จักไซตามะเลย หลังจากที่ไซตามะจัดการกับโซนิกต่อยไข่ไปครั้งหนึ่งไซตามะก็มาครุ่นคิดกับตัวเองครับ และจีนอสก็ได้ครุ่นคิด และก็ได้นึกถึงข่าวเมื่อเช้า ข่าวเมื่อเช้าที่จีนอสได้ดูไปเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงอาจารย์ไซตามะ และไม่ได้พูดถึงโซนิกความเร็วเสียง แต่กลับไปพูดและชมเชยมูแมงไรเดอร์ที่ช่วยเหลือชาวเมืองเอาไว้ และจีนอสก็ได้คิดอยู่สักพักหนึ่งครับ อาจารย์มีงานอดิเรกเป็นฮีโร่งั้นเหรอ อาจารย์ครับ อาจารย์ได้ลงทะเบียนเป็นฮีโร่หรือเปล่า นั่นแหละครับไซตามะไม่รู้เรื่องอะไรเลย และจีนอสก็ได้พูดถึงการลงทะเบียนเป็นฮีโร่และการก่อเกิดสมาคมฮีโร่เมื่อ สาม ปีที่แล้วให้กับไซตามะฟัง เมื่อไซตามะฟังคำอธิบายของจีนอสไซตามะก็พูดแบบเต็มปากเต็มคำเลยครับว่า ฉันไม่เคยรู้เลย และทั้งสองคนก็พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งและไซตามะก็ได้ชวนจีนอสไปสมัครเป็นฮีโร่มืออาชีพ สมาคมฮีโร่ก่อตั้งมาถึง สาม ปีแล้ว แต่ไซตามะไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่คราวนี้เมื่อไซตามะได้รู้แล้วว่ามีสมาคมฮีโร่อยู่ การที่ไซตามะได้เข้าไปลงทะเบียน ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ การที่จะเข้าไปเป็นฮีโร่มืออาชีพในช่วงแรกก็จะต้องสอบเป็นฮีโร่ก่อน และการที่จะผ่านเป็นฮีโร่มืออาชีพได้จะต้องมีคะแนน เจ็ดสิบ คะแนนขึ้นไป เมื่อไซตามะสอบกายภาพและสอบข้อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มาพูดคุยกับจีนอสส่วนทางด้านจีนอสเนี่ยบอกว่าข้อสอบเนี่ยมันโคตรจะง่ายเลย ทั้งกายภาพและข้อเขียนไม่น่าจะเป็นข้อสอบ การคัดเป็นฮีโร่ได้เลยมันง่ายเหลือเกินครับอาจารย์ ส่วนทางด้านไซตามะก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับจีนอสขิงอาจารย์ของเขาแล้ว ทั้งสองคนรอและพูดคุยกันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง ผลก็ออกมาจีนอสได้เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และได้กลายเป็นฮีโร่ระดับคลาส S ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยไม่ได้มาจากผลการสอบของจีนอสนะ แต่จีนอสได้คะแนนพิเศษจากการไปจัดการศูนย์วิจัยบ้านวิวัฒนาการให้สิ้นซากไปเลย ความจริงก็เป็นฝีมือของไซตามะครับ แต่สมาคมฮีโร่เข้าใจว่าเป็นฝีมือของจีนอสก็เลยให้จีนอสได้เป็นฮีโร่คลาส S ในกรณีพิเศษ ส่วนผลของไซตามะก็ได้ออกมาแล้วเป็นฮีโร่ระดับคลาส C ด้วยเหตุผลที่ว่าไซตามะทำข้อเขียนไม่ได้ครับ ส่วนข้อสอบทางกายภาพไซตามะสามารถทำได้เต็ม และทำลายสถิติทั้งหมดที่เคยมีมา แข็งแกร่งขนาดนี้สมาคมฮีโร่ยังไม่รู้ตัวอีกเลยว่าเนี่ยแข็งแกร่งของจริง แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของไซตามะกลายเป็นฮีโร่ระดับคลาส C ฮีโร่คลาส C ลำดับสุดท้ายเลยนะครับฮีโร่คลาส C จะมีกฎว่าจะต้องทำผลงานทุกสัปดาห์ไม่งั้นจะถูก retire ออก หรือจะถูกให้ออกจากการเป็นฮีโร่ไซตามะเลยมีความจำเป็นที่จะต้องสร้างผลงานให้กับตัวเอง และแล้วผลงานแรกของไซตามะในการเป็นฮีโร่นั่นก็คือการจัดการกับโซนิกความเร็วเสียงอีกครั้งหนึ่งครับเป็นการเจอกันครั้งที่สองและด้วยผลงานนี้ไซตามะก็ได้เลื่อนขั้นจากลำดับคลาส C ลำดับที่ สามร้อยแปดสิบแปด เป็นลำดับคลาส C ลำดับที่ สามร้อยสี่สิบสอง ซึ่งผลงานมันเลื่อนน้อยเหลือเกินครับเพราะว่าโซนิกนั้นเป็นถึงนักฆ่าที่มีค่าหัวระดับ S แต่สมาคมฮีโร่กลับจัดลำดับให้ไซตามะน้อยนิดเหลือเกินคือฮีโร่ระดับคลาส C สามารถจัดการกับนักฆ่าระดับ S คลาสได้เนี่ยมันไม่น่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วแต่ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่มั่นใจนะครับยังหาคำตอบไม่ได้และก็ไม่มีคำอธิบายของสมาคมฮีโร่ด้วยแต่ผลงานชิ้นนี้ของไซตามะก็ทำให้ไซตามะนั้นหลุดพ้นจากการเป็นฮีโร่ระดับคลาส C ลำดับสุดท้ายได้ครับผลงานชิ้นต่อมาของไซตามะเป็นผลงานสุดยิ่งใหญ่ตระการตาทำลายอุกกาบาตระดับมังกรและด้วยผลงานครั้งนี้ไซตามะเลื่อนจากลำดับคลาส C ลำดับที่ สามร้อยสี่สิบสอง เป็นคลาส C ลำดับที่ห้า เอ๊ะต่อยระดับอุกกาบาตระดับจะชนโลกทำลายเมืองได้เลยนะอยู่ในระดับคลาส C ลำดับที่ห้าเท่านั้นครับซึ่งสาเหตุที่สมาคมฮีโร่จัดลำดับให้ไซตามะขึ้นเพียงน้อยนิดเท่านั้นด้วยเหตุผลที่ว่าคิดว่าคนที่ทำลายอุกกาบาตหรือสร้างความเสียหายให้กับอุกกาบาตลูกนี้มากที่สุดนั่นคือเมทัลไนท์รองลงมาคงเป็นจีนอสครับและไซตามะเป็นคนที่สร้างความเสียหายให้กับอุกกาบาตลูกนี้จำนวนน้อยนิดที่สุดทั้งๆที่เป็นคนสุดท้ายในการจัดการอุกกาบาตก็ตาม แต่สมาคมฮีโร่ให้เหตุผลว่าไซตามะได้ออกแรงน้อยที่สุดเพราะ damage ที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นจากเมทัลไนท์ไปแล้ว <laughs> เมื่อไหร่จะขึ้นมานั่นสมาคมฮีโร่นี่ตาไม่รู้จะบ่นยังไงผลงานชิ้นต่อมาของไซตามะนั่นคือการจัดการกับราชาทะเลลึกสุดยอดมนุษย์ประหลาดที่สามารถจัดการกับฮีโร่คลาส S ได้ถึงสองคนและยังทำลายเมืองไปแทบจะทั้งเมืองเลยทีเดียวครับความแข็งแกร่งของมันเนี่ยสุดเวอร์วังอลังการงานสร้างแต่ก็โดนไซตามะหมัดเดียวตุ้มและจอดไปเลยดูเหมือนว่าไซตามะจะมีลำดับที่ดีขึ้นและขึ้นพรวดๆเลยใช่ไหมแต่ความเป็นจริงไซตามะมีลำดับขึ้นเพียงเล็กน้อยจากลำดับคลาส C ลำดับที่ห้าเป็นลำดับคลาส C ลำดับที่หนึ่งเท่านั้นเองครับเพื่อนๆอาจสงสัยว่าทำไมลำดับของไซตามะมันน้อยนิดเหลือเกินเพราะมนุษย์ประหลาดตัวนี้ฮีโร่คลาส S ก็ยังไม่สามารถจัดการได้แต่ไซตามะจัดการได้ไซตามะเองควรจะเป็นฮีโร่ระดับคลาส S ได้แล้วแต่มันเกิดเหตุการณ์จากคนที่ปากไม่ดีคนหนึ่งครับที่พูดเยาะเย้ยเหล่าฮีโร่ที่มาช่วยตัวเองด้วยซ้ำไปฮีโร่คลาส A ฮีโร่คลาส S ก็อ่อนนี่นะมนุษย์ประหลาดตัวนี้ฮีโร่คลาส C ยังสามารถจัดการได้เลยฮีโร่คลาส A กับคลาส S ก็เป็นเพียงตำแหน่งเท่านั้นไม่ได้เก่งจริงเลยนะดูถูกดูแคลนฮีโร่ที่มาช่วยตัวเองทำให้ไซตามะนั้นเหมือนกับจะรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วก็เลยประกาศบอกทุกคนไปว่าให้ไปบอกทุกคนนะว่าตัวเองนั้นมาจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวนี้ในช่วงที่มันอ่อนแอที่สุดหลังจากที่เหล่าฮีโร่พวกนั้นจัดการไปแล้วคือประมาณว่าตัวเองจะรับผลงานนี้ทั้งหมดทั้งๆที่ความเป็นจริงฮีโร่คนอื่นๆต่างหากล่ะที่เป็นคนช่วยเมืองนี้และช่วยประชาชนแต่ไซตามะเป็นคนมารับผลงานเองทั้งหมดคือพูดประมาณว่าเสียสละให้คนอื่นนั้นเกลียดตัวเองและไปขอบคุณเหล่าฮีโร่ที่เข้ามาช่วยเหลือพวกประชาชนก่อนหน้านี้ครับและเป็นสาเหตุให้ผลงานของไซตามะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยจากการมีส่วนร่วมในการจัดการราชาทะเลลึกแทนที่จะได้ผลงานไปแบบเต็มๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่าไซตามะจะมีผลงานหรือคะแนนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ก็เป็นฮีโร่ตัวจริงกับเหตุการณ์ครั้งนี้ศึกราชาทะเลลึกครั้งนี้ไซตามะแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรสมาคมฮีโร่ยังไม่รู้ตัวอีกหรือและด้วยสาเหตุและเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้ไซตามะต้องเลื่อนลำดับอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไซตามะเป็นฮีโร่คลาส C ลำดับที่หนึ่งการเป็นฮีโร่คลาส C ลำดับที่หนึ่งสามารถเลือกได้ครับว่าจะเลื่อนเป็นลำดับคลาส B หรือจะอยู่คลาส C ต่อและไซตามะก็เลือกเป็นลำดับคลาส B และไซตามะก็กลายเป็นฮีโร่คลาส B อันดับที่หนึ่งร้อยเอ็ดเอ้าคนร้อยเอ็ดตัวเนี่ยและหลังจากนั้นก็ได้มีมนุษย์ต่างดาวมาบุกโลกและไซตามะก็เป็นส่วนหนึ่งกับภารกิจครั้งนี้ร่วมกับเหล่าฮีโร่คลาส S ตุ้ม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 ช่วยโลกเอาไว้แต่ไซตามะได้เลื่อนขั้นเป็นระดับคลาส B อันดับที่เจ็ดเท่านั้นด้วยเหตุผลที่สมาคมฮีโร่ไม่รู้จักว่าในยานของมนุษย์ต่างดาวนั้นมีบอสอยู่และบอสตัวนั้นก็โดนไซตามะจัดการไปสาเหตุที่สมาคมฮีโร่ให้อันดับไซตามะแบบน้อยนิดอีกแล้วด้วยเหตุผลที่ว่าไซตามะไม่ได้รายงานว่าจัดการกับมนุษย์ประหลาดตัวไหนไป ซึ่งจีนอสเองก็รู้ครับว่าไซตามะเองสามารถจัดการบอสของมนุษย์ต่างดาวได้แต่ไซตามะไม่เคยรายงานก็เลยทำให้ไซตามะนั้นเลื่อนขั้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นตรงนี้ก็แอบสงสารโบรอสนะครับเพราะแข็งแกร่งระดับจักรวาลแต่สมาคมฮีโร่กลับไม่รู้เลยว่าโบรอสแข็งแกร่งขนาดไหนถ้าสมาคมฮีโร่รู้เนี่ยอาจจะจัดลำดับเป็นภัยพิบัติระดับพระเจ้าได้เลยด้วยความที่ไซตามะต่อยตูมโบรอสตายและไซตามะก็ไม่ได้สนใจที่จะรายงานสมาคมฮีโร่เลยไม่รู้เลยครับว่าโบรอสมีตัวตนอันนี้ก็โทษสมาคมฮีโร่ไม่ได้ละโทษพี่ไซตามะนี่แหละแต่จะให้พูดไปแล้วลำดับของไซตามะก็ไม่ได้ช้าอะไรมากมายนะถือว่าเร็วเอามากๆจีนอสเองก็เริ่มสงสัยแล้วว่าน่าจะมีคนรายงานผลงานของไซตามะบ้างแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นใครที่ไปรายงานผลงานของไซตามะให้แสดงว่าตัวของจีนอสเองก็ไม่เคยรายงานให้กับอาจารย์เลยพอๆกันลูกศิษย์กับอาจารย์และในปัจจุบันไซตามะก็เข้าเป็นส่วนหนึ่งของศึกมนุษย์ประหลาดกำลังไฟหรือต่อสู้กับกาโร่อยู่และเพื่อนๆคิดว่าเมื่อจบศึกครั้งนี้ไซตามะจะเลื่อนขั้นอีกหรือไม่และเลื่อนเป็นลำดับเท่าไหร่เพื่อนๆลองตอบคอมเมนต์ผมมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ผมไม่รู้จริงๆอ่ะรู้ก็ได้แต่ผมไม่ตอบส่วนเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมพูดคุยกันอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับวันพันแมนหรือลำดับของไซตามะถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบส่วนในคลิปนี้ก็ร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่ฟังจนจบนะ